แดดนะทุกคน นี่ขนาดตอนเย็นแล้วนะครับนี้ลืมหยิบหมวกออกมาครับ ตึงไว้นะครับทุกคน เวลาหมึกมันมาจับปุ๊บเราจะได้ที่ผมก็ยังใช้ โยชาวเลงานวันนี้ โอ้โทรศัพท์มาอีก สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับนี่ วันนี้ผมก็ มาใช้โยของค่ายชาวเลครับ สีเขียวครับ วันนี้นี่โอ้โหรู้สึกว่า จะไม่ค่อยมั่นใจเลยครับว่าจะได้หมึกหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูดิ มีทั้งกระแสลมแล้วก็กระแสคลื่นครับ ในกล้องคงจะเห็นอยู่นะครับว่ามันมีคลื่นนะ คลื่นค่อนข้างจะแรงด้วย ก็ถือว่า เทสโยไปในตัวครับเพราะว่าโยค่ายนี้ผมก็เพิ่งเริ่มใช้ครับ ดูซิว่ามันมีคลื่นแบบนี้ อัตราการจมมันจะเป็นไงมั่งครับ นี่ผมก็ไม่ได้ถ่วงตะกั่วนะ เอ้าทุกคนดูดิได้เลยเห็นไหม โอ้โหหมานจัด เห็นไหม ดู มีคลื่นขนาดนี้ครับ ยังจมได้ครับจมดีเนี่ย แต้มแรกครับทุกคน ใจชื้นขึ้นมาหน่อยเลยครับแบบนี้ นี่ เราหวดไปแล้วเราก็ปล่อยตกก่อนครับ ปล่อยตกทำสายให้ตึงครับ โยชาวเลที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 2.0 ใช่ไหม ก็ผมถือว่า ตกในน้ำระดับ 1-3 เมตรนะครับแต่ผมตกแบบชายฝั่งนะครับ วันนี้ก็ มีทั้งคลื่นมีทั้งลมครับผมถือว่า ก็จมได้ดีนะครับดีได้ดีพอสมควรเลยล่ะ ก็นี่ก็จมครับ เกาหินเลยครับเนี่ย อัตราการพุ่งตอนที่เราตีไปก็ ถือว่าค่อนข้างดีครับทำระยะได้ดีเหมือนกันครับผม ตัวเบอร์ 2.0 นี่จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 9 กรัมครับก็ เหมาะสมแล้วครับ ผมคิดว่าเหมาะแล้วนะ ถ้ามีเบอร์ 1.8 หนัก 9 กรัมนี่ผมคิดว่า ก็น่าจะดีกว่านี้นะ อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม นี่ทุกคนนี่โอ้ย แต้มสองเว้ย ดูคลื่นมันซัดที่ทุกคน นี่มาแล้วโอ้ ตัวสวยครับ นี่ผลงานโยตกหมึกน้องใหม่ครับผม ค่ายชาวเลครับนี่สีเขียวนะ เบอร์ 2.0 ขนาดมีคลื่นนะครับเนี่ย ก็ถือว่า ใช้ได้ครับผม ราคาถูกด้วยแล้วก็ ถ้าถามผมนะผมก็ตอบตามตรงนะว่า ใช้ได้ดีไม่ต่างกับ โยแบรนด์ดังๆเลยครับ โอเคเลยครับใช้ ดูดิทุกคน อุ้ยตัวนี้ตัวสวยด้วยเป็นไง ดูดิ แมง วิ่งมาโฉบครับ ไม่รอดดิครับวิ่งมาโฉบแบบนี้ เห็นไหม ดู จับสองหนวดด้วย เป็นไงครับ แม่งวิ่งมาโฉบอ่ะใกล้ๆเลย โอ้ผมอยากให้ทุกคนเห็น ตอนคลื่นมันซัดมากเลยเห็นไหม ถือว่าคลื่นซัดแรงอยู่ครับ นี่ รู้สึกว่าตอนนี้ผมสักเริ่มร้อนแดดแล้วทุกคน นี่ขนาดตอนเย็นแล้วนะครับเนี่ย จะ5 โมงแล้วมั้งครับเนี่ย แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับ วันนี้ลืมหยิบหมวกออกมาครับ ต้องรับสภาพเลยครับ ร้อนสิครับแบบนี้ ตกหมึกพยายามกอสายให้ตึงไว้นะครับทุกคน เวลาหมึกมันมาจับปุ๊บเราจะได้รู้สึกได้ง่ายครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยเห็นไหม นี่มาอีกแล้ว มาอีกหนึ่งครับนี่ ตอนนี้ผมก็ยังใช้ โยชาวเล สีเขียวครับ อยู่ตัวเดิมเลยครับ นี่ ส่วนตัวนี้ผมชอบสีเขียวอยู่แล้วไง ผมก็เลยเลือกใช้สีเขียวครับ เพราะว่าสีนี้นี่ตั้งแต่ผมลองเทสมานะ มันใช้ได้กับทุกสภาพน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำใส น้ำขุ่นครับผมใช้ได้ครับ ตอนคืนก็ใช้ได้ดีครับผม เหมือนมีหมึกมาจับนะทุกคน เหมือนแค่มาโฉบครับ แม่ ไม้นี้ไม่ได้ตัวเลยครับไม่เป็นไรครับหาต่อครับ ตอนนี้แบตกล้องผมก็เหลืออยู่ประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ลืมชาร์จครับ ไม่ได้ชาร์จแบตมาหมดเลย คลิปนี้ก็อาจจะตกหมึก ได้ไม่นานครับผมก็อาจจะ อีกสักพักนะ เดี๋ยวผมต้องเหลือแบตไว้ตอนปิด กล้องด้วยครับ โอ้นี่ทุกคนดูดิดูดิดูดูดู ดูดิทุกคนดู โอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ ดูดิทุกคนมาแล้ว บอสชายฝั่งวู้ เฮ้ยสะใจครับ โอ้ย โอ้ยพ่น พ่นใส่หน้า ดูดิ โอ้ยมาแล้วครับทุกคนบอสชายฝั่งนี่ โอ้ เนี่ย ชาวเลครับผม สีเขียวเอาเรื่องครับเอาเรื่องนี่ดู ตัวสวยเลยอะ สวยไหมทุกคน โอ้ยนึกว่าจะไม่เจอแล้ววันนี้ ตัวใหญ่เลยอะดู เที่ยวแขนผมดิ บอสชายฝั่งมาแล้วครับนี่ เก็บก่อนทุกคน โคตรสะใจเลยอะ ไป ลุยต่อครับลุยต่อ กินใกล้มากครับตะกี้เนี้ย ผมกำลังจะม้วนสายเก็บแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าตึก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  ที่แท้หมึกบอสนี่เอง เดี๋ยวเราต้องหาคู่มันก่อนครับ เผื่อเราจะเจอคู่ครับเราลองตีย้ำไปจุดเดิมครับที่เราได้ครับ แต่ว่าตรงที่เราได้คือเราได้ตรงข้างหน้านี้เลย แต่เราจะตีไปช่วงระหว่างนี้ครับเพื่อลากหมึกด้วยครับ ดูสิจะมีคู่ไหม นี่เลยครับหมึกมันกินแถวๆนี้เลย ตอนนี้ผมได้ตะกี้นี้ โอ้ไม่มีอะไรเลย นี่ไง ตุ๊ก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 หรอนี่นี่ โอ้โหตัวนี้กอดมาเลยอ่ะ ตัวนี้กอดมาเลยทุกคน เห็นไหม กอดมาเลยแหมถ่ายรูปสักหน่อยดิ กอดกลมดิ๊ก รู้สึกว่าจะได้หลายตัวแล้วครับเนี่ยทุกคน ใส่ไว้ในกระป๋องไว้ น่าจะได้กี่ตัวนะ5ตัวปะจำไม่ได้แล้ว ตกหมึกไม่เคยได้นับเลยครับ หมึกหอมน้อยแน่เลยครับตอนนี้ มันมาโฉบครับ แน่ นี่นี่ดีดีโอ้ย3ทีอ่ะ เรียบร้อยนี่ ว่าแล้วหอมน้อยครับนี่ มาโฉบ3ที แบตก็จะหมดครับหมึกก็กินดีซะอีก ก่อนช่วงแบตจะหมดเนี่ยผมจะ เก็บ ภาพไปได้เยอะที่สุดครับ ก่อนที่ผมก็จะถ่ายต่อเนื่องเป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โหนี่เห็นไหมทุกคน โอ้โห นี่โดนติดๆเลยนะครับเนี่ยทุกคนโอ้โห หมึกจิ๋วยังเอาครับทุกคนดูโอ้โห โดนแบบโดนติดๆเลยอ่ะนี่ได้ติดๆเลยครับเนี่ย อุ้ยขี้หมึก สงสัยหวดรอบนี้จะไม่โดนตัวครับ โอ้ถ้ากินติดกันแบบนี้นี่มันเลยนะครับ โอเคครับรอบนี้ไม่โดนตัว โยนต่อครับหาต่อครับ แบตก็เริ่มจะหมดแล้วครับเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ 22% ครับทุกคน มาครับก่อนแบตกล้องจะหมดครับดูซิว่า ผมจะได้เพิ่มอีกป่ะ โดนอีกหนึ่ง โดนอีกหนึ่งตัวครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับตอนนี้ ตกแบบนี้สนุกครับตกแบบนี้ไม่เบื่อนะครับ คือหมึกมันกิน หมึกมันจับเกือบทุกไม้ครับ เรียกว่าจับ ไม้เว้นไม้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวจบจากไม้นี้ครับผมเดี๋ยวพาน้าๆไปดูผลงานที่ผมตกวันนี้ครับว่าผมได้หมึก ไปกี่ตัวครับ วันนี้ผมใช้โยโฮของค่ายชาวเลตกทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ใช้อยู่แค่สีเดียวครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าผมจะได้ตกหมึกได้กี่ตัว เพราะว่าตอนนี้ก็แบตกล้องก็เริ่มจะใกล้หมดแล้ว ก็ต้องปิดคลิปก่อน นี่ครับทุกคนผลงานวันนี้ โอ้โทรศัพท์มาอีก นี่ครับผลงานวันนี้ครับผมนี่พระเอกของเราครับ โยตกหมึก ของค่ายชาวเลครับนี่ สีเขียว เป็นไงโอ้โหดูดิได้หมึกกี่ตัวหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวครับผม ได้บอสด้วยตัวโอ้โหดูดิ โคตรสะใจเลยทุกคน วิ่งปี๊ดปี๊ดเลยสะใจมาก ครับก็นี่ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะก็พี่ๆนะๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราค่อยไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวกลับแล้วครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ